วันนี้เราอยู่กับ Lambretta New x200 นะครับ ฟังไม่ผิด x200 เป็นซีรีส์น้องใหม่ที่ทาง Lambretta เพิ่งเปิดตัวในซีรีส์ X Series นะครับ เราเห็นตัว X สามร้อย ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่ออาทิตย์ก่อนในคอลเลกชันของ Monochrome Collection วันนี้อาทิตย์ต่อมาทาง Lambretta ได้เปิดตัวซีรีส์ใหม่ไหมนะ จริง ๆ มันก็คือ X Series เหมือนเดิม แต่เป็นน้องเล็กที่เหมาะกับโจทย์ New Entry ยิ่งขึ้น กับรหัสเครื่องยนต์ที่ไม่ถึง สองร้อย ซีซี นะครับ ใช้คำว่าบอกเลยเลยว่าหน้าตาขับผ่านๆนี่มันคือ X สามร้อย เลยแต่รอบนี้เปิดตัวพร้อมกันถึง หก เฉดสีนะครับ กับ สอง สไตล์ที่เป็นสไตล์ Playful Color แม่เจ้าดูแล้วสีสันสดสวย กับสไตล์ monochrome ที่คล้ายๆกับรุ่นพี่ใน X สามร้อย แต่มันจะมีdetail รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่ยังแตกต่างกันอยู่เล็กน้อย เดี๋ยวพามาชมทั้ง หก สีเลยว่าใน x200 มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท แต่ช่วงโปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ตัวเนี้ยพื้นฐานจะเหมือนในตัว X สามร้อย เลย คือได้โช้คหน้าและหลังที่สามารถปรับได้ เจ็ด ระดับนะครับในส่วนของ preload ย้อนประวัติไปนิดหนึ่งนะครับ เมื่อประมาณ หนึ่ง ปีที่แล้วทาง Lambretta ได้เปิดตัว Lambretta x สามร้อย ณ กรุงมิลานนะครับ ครบรอบฉลอง เจ็ดสิบห้า ปีของแบรนด์ Lambretta ทาง X สามร้อย นี่แบบมีสีออกมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ตัวเริ่มต้นจนเป็น เอส อาร์ จนอาทิตย์ที่แล้วที่เปิดมาเป็น Monochrome Collection นะครับในตัว X สามร้อย พอครบ หนึ่ง ปี ซึ่งตอนนี้ Lambretta ฉลองครบรอบ เจ็ดสิบหก ปีนะครับ กับ Big Surprise ที่เปิดตัวน้องเล็กอย่าง x200 ขึ้นมานะครับ ก็บอกได้เลยว่า แม่มันน่าขับไปหมดแล้วผมชอบความที่ Lambretta เนี่ยเขาเล่นสีเล่นลายเล่นอารมณ์ให้กับว่ารถในรุ่นเดียวกันเนี่ย แต่อยากบอกว่า หก คันเนี้ยได้ต่างอารมณ์เลยตามคอนเซปต์นะครับ I know what I want โจแต่ละคนอยากได้แบบไหนก็เล่นแบบที่อยากได้กันไปเลย เรามาดูกันที่สีและลายเลยแต่ผมอยากให้มาดูที่ลายสติกเกอร์หรือลายที่เขาคาดในตัวชุดสีกันนะครับ มีความเป็นเอกลักษณ์ในตัว x200 มาก เพราะจะไม่เหมือนกับรุ่นพี่ในตัว x สามร้อย ที่เขาจะแบบมีความคาดนะครับ เหมือนในตัว ดี แอล จี พี ในยุคก่อน แต่พอใน x200 เนี่ยเขาจะคาดตั้งแต่ด้านหน้านะครับ แล้วก็หลังยาวมาเลย ที่เขาจะเล่นในตัวสันนะครับ ผมก็เพิ่งเห็นนะว่ามีสันตรงนี้พอเขามีสติกเกอร์เราจะเห็นสันที่มันแบ่งชัดเจนเลยนะ มันก็เลยรู้สึกว่าให้ความสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับ แล้วเรามาดูที่สีในแต่ละสีดีกว่าทั้ง หก สีนะครับ เรามาดูจากฝั่งสไตล์ monochrome นะครับ super black ดำเมี่ยมเขาเรียกว่า totally black เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าดำทั้งคันเลยจริงๆ แล้วผมชอบความในตัวซีรีส์ของ x200 คืออะไร ไม่ว่าจะเป็นขอบไฟหน้าหรือคิ้วต่างๆ เนี่ยเขาเดินเป็นสีดำหมดนะครับ แล้วพอเป็นตัวสี super black เนี่ย มันได้ดำทั้งคันดีจริง ๆ เลย ช่วงล่างดำล้อหน้า double arm link ท่อทุกอย่างดำคิ้วดำโลโก้ดำ มันให้กลิ่นอายที่แบบว่าดำแบบดำจริง ๆ นะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่สี Scuro Grey นะครับ อันนี้ก็อยู่ในสไตล์ monochrome นะครับ ที่เป็นสีเทาออกแนวนมนมพาสเทล ต่อมาที่สี Gemma White นะครับ สีขาวมาเลยขาวจั๊วนะครับ ข้อสังเกตนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับ Monochrome Collection ในตัว x สามร้อย เอส อาร์ เนี่ย อันนั้นนะเขามีสีที่เป็นรหัสเดียวกันเลย Scuro Grey Gemma White เหมือนกัน แต่อันนั้นเขาจะได้เรื่องตัวคิ้วที่มันเป็นโครเมียมสีสว่าง แล้วก็ช่วงล่างที่เป็นสีเทานะครับ สีสว่าง มันก็จะได้อารมณ์ความเรียบหรูความพรีเมียม แต่พอมาเป็นคิ้วดำช่วงล่างสีดำนะครับ ทั้ง Scuro Grey และ Gemma White เนี่ย มันให้กลิ่นอายความสปอร์ตที่เหมือนเป็นอีกแนวอีกธีมหนึ่งเลยนะ ก็เออ มันก็ได้หลายอารมณ์จริงๆนะครับ กับในตัวสีของ Lambretta ที่อยู่ในสไตล์ของ monochrome ต่อมาเรามาดูในฝั่ง Playful Color นะครับ สีสันหลากสีมากมายนะครับ เรามาดูที่ Cloudy Blue นะครับ อันนี้คือสีฟ้า อ่ะ ก็ออกแนวเนี่ย สีเขาจะเป็นนมนมพาสเทลเหมือนกัน ตัดด้วยคิ้วดำกรอบไฟหน้าสีดำ มือเบรกสีดำ ก็ได้กลิ่นอายความสปอร์ต ต่อมาเรามาดูที่สี salmon pink นะครับ ตอนแรกผมก็เอ๊ะ ภาษาไทยเราควรจะเรียกว่าสีอะไรดี ผมเรียกว่าสีปลาแซลมอนเลยแล้วกัน เพราะว่าสีเขาเป็นสี salmon pink นะครับ ที่มีความเป็นทั้งสีชมพู จริงๆเขาเรียกสีชมพูแหละ เพราะมันเป็น salmon pink นะครับ แต่บอกได้เลยว่าคันจริงสวยสะดุดตามากๆ เพราะว่าแบบสีมันดูแบบมันแปลกตา ผมไม่ค่อยเจอรถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ที่เป็นสีอารมณ์นี้นะครับ เป็นสีที่แบบสะดุดตาจริงผม ตอนแรกผมเห็น หก คันลงมาจอดนะครับ คันนี้คือสะดุดตาขึ้นมาที่สุดเลย ต่อมาสีคันสุดท้ายนะครับ อย่างสีเหลือง yellow แต่จริงๆสีเต็มๆอันนี้คือ Limoncello Yellow นะครับ หรือสีเหลือง แต่สีเหลืองก็จะเป็นสีเหลืองที่แบบ ออกเหลืองพาสเทลนมนมที่แบบว่า ต้องมาดูคันจริง ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นสีเหลืองที่รู้สึกว่าแปลกตาเหมือนกันนะ มันจะไม่ได้เป็นเหลืองสด หรือเหลืองซีดเหลืองอ่อนนะครับ เป็นออกแนวเหมือนจะเหลืองสด ผสมเหลืองพาสเทลนะครับ ที่แบบว่าได้กลิ่นอายอะไรหลายอย่าง ซึ่งผมชอบจริงๆเลยในสีใหม่ หก สีนะครับ ในตัวคอลเลกชันของตัว X สองร้อย เนี่ย เรารู้เลยแหละตามคอนเซ็ปต์นะครับ I know what I want ถ้าเราเป็นคนที่แต่งตัวสไตล์แบบสีจัดแป้นๆ หรือว่าแต่งตัวเท่ๆ สไตล์ colorful นะครับ เล่นฝั่ง playful color เลย แล้วก็แบ่งเป็น สาม สีให้เราเลือกว่าเราชอบสีในเฉดไหนนะครับ หรือถ้าเราต้องการเป็นคนที่แบบว่ามินิมอลสีเรียบๆ คุมโทนแบบไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ก็ monochrome สไตล์นี่ก็บอกได้เลยว่าให้กลิ่นอายที่บอกได้เลยว่ารถรุ่นเดียวแต่มันต่างสไตล์กันเหลือเกินนะครับกับเจ้าตัว New X สองร้อย เรามาดูรถกันเลยดีกว่านะครับ นี่ผมเลือกสีเหลืองนี้แล้วกันเพราะว่าสีมันแอบสะดุดตานะครับ กับเจ้าตัวสีเหลือง เขาไม่ชมก่อนเลย อย่างที่บอกว่าตัวมิติรถเนี่ย เขาใช้คำว่ามิติเดียวกับตัว X สามร้อย เลยดีกว่านะครับ ความใหญ่ความที่รู้สึกว่าแน่นความอิ่ม ภายใต้คอนเซปต์ low and long นะครับ ก็คือรถเนี่ยดีไซน์ก็จะเป็นสไตล์แบบดูแบนๆนะครับ เตี้ยๆ แต่ long ก็คือยาวๆนะครับ มันเป็นกลิ่นอายเขาว่าอิตาเลียน premium scooter ที่มาตั้งแต่ยุคก่อนตั้งแต่สมัย เจ็ดสิบหก ปีที่แล้วก็ยังได้กลิ่นอายของ Lambretta ที่เป็นอารมณ์นี้อยู่นะครับ ก็เป็นดีไซน์ที่เหมือนในตัว X สามร้อย เลยแหละ ซึ่งอ่าผมเข้าไม่ดูเหมือนเดิมนะครับอ่าผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรก็จะเป็นประมาณนี้ ข้อดีของการที่ไม่มีถังน้ำมันไม่มีเครื่องบริเวณนี้ เราสามารถขยับขึ้นมาด้านหน้าได้ทำให้ขาเราถึงเต็มพื้นขึ้น สูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า สูง หนึ่งร้อยห้าสิบ ยังไงก็ขาเต็มพื้นนะครับ หรือเราสูงแบบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ขยับมาด้านหลัง ยังไงมันก็จะได้ความพอดีที่แบบความสบาย หลักการง่ายๆ คือเอาขามาวางบนฟลอร์บอร์ดเนี่ยแล้วก้นทิ้งไปเลย ตำแหน่งไหนนั่นคือตำแหน่งที่นั่งสบายที่สุดนะครับ แล้วมาดูในส่วนคนซ้อนนะครับ พักเท้าก็จะเป็นเหมือนในตัว X สามร้อย Series ปกติก็คือจะเป็นแบบ built-in ส่วนการนั่ง จิ๊บคนซ้อนก็จะเป็นประมาณนี้เบาะจะเป็น step ที่อยู่ใกล้เคียงกันนะครับ ซึ่งถ้าเราดูดีๆเนี่ยเขาจะแบ่ง partition ระหว่างเบาะคนขับกับเบาะของคนซ้อนนะครับ ซึ่งเนี่ยในส่วนของคนคนขับเนี่ยเขาจะเป็นเว้านี้เพื่อให้เราสไลด์ไปด้านหน้าได้เพื่อให้ขามันเต็มพื้นกรณีที่คนที่ขาไม่ถึงนะครับหรือว่าส่วนสูงไม่ได้มาก แล้วมันก็จะสิ้นสุดตรงบริเวณนี้ปึ้งที่เนี่ยเนี่ยเราเลื่อนอย่างนี้มาเราก็จะรู้สึกแล้วว่ามันชนสันนะอันส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของคนซ้อนที่แบบว่า แบ่งกันชัดเจนแต่ข้อดีคือพอมันเป็นเบาะที่มัน step ใกล้เคียงกันในสไตล์ของ scooter เนี่ยคนซ้อนจะนั่งไปด้วยกันคนที่แบบว่า คู่รักก็จะรู้สึกว่าเรานั่งอยู่ในระดับระดับเดียวกันเราก็กอดไปด้วยกันได้นะครับหรือถ้าไม่สนิทก็ จับเหล็กจับกันตกด้านหลังได้แต่ผมชอบตัวนี้นะเหล็กจับกันตกนะครับจะเป็นแบบ built-in ที่ซ่อนอยู่ใต้เบาะคือเรามือลอยเข้ามาใต้เบาะเราก็จะเจอในส่วนเหล็กจับกันตกในส่วนของช่องเก็บของใต้เบาะก็จะได้หมวกครึ่งใบประมาณหนึ่งใบแล้วของเล็กน้อยนะครับและส่วนของด้านหลังนี่ก็จะเป็นส่วนของถังน้ำมันนะครับฝาก็เป็นสไตล์ของเหมือนในตัว X สามร้อย เลยที่ได้ความพรีเมียมมากผมชอบฝามากเพราะแบบฝามันเท่เหลือเกินนะมีโลโก้ Lambretta อะไรอย่างชัดเจนนะครับ มาดูกันที่ส่วนของเครื่องยนต์นะครับหลายคนจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะ X สองร้อย มันคือเครื่องตัวเดียวกับในซีรีส์ของ V สองร้อย หรือเปล่าที่เป็นน้องเล็กสุดเลยในตัวซีรีส์ของ Lambretta นะครับ คนละเครื่องกันเครื่องตัว V สองร้อย เขาจะเป็นเครื่องที่เป็นหม้อลมหรือว่า Air Cool นะครับแต่ตัวเนี้ยทาง Lambretta บอกว่าเขาใช้เครื่องพื้นฐานที่เป็นเหมือนรหัสเดียวกับในตัว X สามร้อย เลยแต่ลดความจุกระบอกสูบลงมาเอาง่ายๆเลยคือเครื่องเนี้ยเป็นเครื่องสี่วาล์วแล้วมาพร้อมกับระบบระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับแต่จากที่ปกติมัน สองร้อยเจ็ดสิบ กว่าซีซีตัวนี้จะเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่จุดเจ็ด ซีซี ซึ่งบอกได้เลยว่าตัวนี้เหมาะกับโจทย์คนที่ว่าเออ new entry นะอยากจะเริ่มเล่น premium scooter ที่บอกได้เลยว่าเออพอมันเครื่อง สองร้อยเจ็ดสิบห้า ซีซีเนี่ยก็รู้สึกว่าเอออาจจะแรงไปนิดนึงซึ่งในโจทย์คนที่บอกว่าอยากได้เครื่องไม่ต้องใหญ่มากอะต้องการความประหยัดน้ำมันเพราะว่าเราใช้งานเดินทางทั่วไปเราขี่เท่เน้นทรงนะครับไม่ได้มาเน้นซิ่งกับใครตัวนี้ก็บอกได้ว่าออกมาโจทย์ในตัวที่ราคาถูกลงมาด้วยเรามาฟังเสียงเครื่องกันหน่อยนะครับในเครื่องสองร้อยนะครับ มาดูกันที่รายละเอียดนะครับตั้งแต่หน้ารถไปหลังรถเลยนะครับมาดูกันที่ช่วงล่าง เอกลักษณ์ของ Lambretta นะครับ Double Arm Link นะครับที่เป็นเหมือนบางคนจะเรียกว่าขาไก่ก็เพราะด้วยความที่เขาจะเห็นเหมือนเป็นตัวกระเดื่องขาเนี่ยใหญ่ๆนะครับแล้วก็มีโช้คที่อยู่บริเวณนี้อีกสองต้นนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยในส่วนของโช้คหน้าเราจะคุ้นเคยคุ้นหน้าคุ้นตากับโช้คที่เป็น telescopic ที่เป็นขาสองขามาอย่างนี้แล้วเป็นสปริงเป็นน้ำมันโช้คอยู่ข้างในนะครับแต่เนี่ยเขาจะมีขากระเดื่องอยู่ด้านหน้าแล้วก็มีตัวโช้คแยกมาหน้าต่างโช้คหน้าจะคล้ายกับโช้คหลังทำให้เออมันก็เป็นอะไรที่แบบสะดุดตานะเพราะเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของในตัว Lambretta เลยว่าได้ในเกือบทุกรุ่นเนี่ยเขาจะเป็นสไตล์นี้หมดนะครับเขาเรียก Double Arm Link นะครับ ซึ่งก็ตัวโช้คเนี่ยจะมีความพิเศษตรงที่ว่าสามารถปรับระดับ preload ได้ ถึงเจ็ดระดับนะครับคือปกติ preload มันจะปรับได้แค่โช้คหลังเดียวแต่ตัวนี้สามารถปรับหน้าก็ได้เจ็ดระดับหลังก็ปรับได้เจ็ดระดับนะครับมาดูกันต่อที่ด้านบนอ่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของตัว Lambretta นะครับนั่นคือ Fixed Fender คำว่า Fixed Fender คืออะไรบางคนน่าจะหันหน้าไปข้างหน้าตลอดตามรถนะครับเราจะหักล้อไปทางไหนเห็นไหมไฟหน้าเนี่ยเลี้ยวตาม ล้อแต่บังโคลนหน้าจะทิ่มไปข้างหน้าตลอด จะต่างกับมอเตอร์ไซค์ปกติทั่วไปตรงที่บังโคลนหน้าเขาจะหันตามล้อ แต่นี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของตัว Lambretta นะ ระบบเบรกนะครับดิสเบรกหน้าแล้วก็ดิสเบรกหลังนะครับข้อสังเกตปกติรถทั่วไปในพิกัดไม่เกินสองร้อยซีซีเรามักจะเจอล้อหน้าที่เป็นดิสเบรกแต่ล้อหลังจะเป็นดรัมเบรกอันนี้ได้ทั้งดิสหน้าดิสหลังและที่สำคัญคือได้ระบบเบรก เอ บี เอส หน้าหลังนะครับเป็นสอง Channel ได้แยกกันทำงานแบบแยกกันหน้าหลังเลยนะครับมาแบบจัดเต็มเต็มระบบจริงๆมาดูที่ด้านหลังนะครับโช้คหลังก็ จะอยู่ซ่อนเข้าไปด้านในหน่อยสไตล์ของตัว Lambretta นะครับอย่างที่ผมบอกไปคือสามารถปรับ preload ได้เจ็ดระดับเหมือนกันดิสเบรกหลังก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับอาจจะอยู่ตรงกลางล้อเลยข้างในนะครับเป็นระบบดิสเบรกบอกว่ามี เอ บี เอส ข้างหน้าและหลังเลยตัวนี้อยากบอกว่าเท่มากเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ ปกติเรามักจะเจอ รถพิกัดสองร้อยซีซีที่เป็นกุญแจแบบขันนะครับแต่เนี่ยจะเหมือนรุ่นพี่ในตัว เอ็กซ์ สามร้อย เลยคือเป็นกุญแจ keyless นะครับเราพกไว้ในกระเป๋าอย่างเดียวอันนี้ไว้สำหรับฉุกเฉินหรือว่ากรณีที่เราอยากจะขันก็ขันได้แต่ อันเนี้ย เราพกไว้ในกระเป๋าเนี่ยผมถือไว้อย่างนี้ก็ได้ให้อยู่ใกล้รถนะครับเรามาถึงเราบิดได้เลยปึ๊บ แล้วเราสตาร์ทได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นกุญแจแบบ smart key หรือ keyless นะครับก็เป็นอะไรที่แบบว่าเรามักจะเจอในซีรีส์ที่มันใหญ่กว่านี้แต่นี่อยู่ในพิกัดไม่เกินสองร้อยซีซีนะครับระบบไฟ เป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งคันเต็มระบบนะครับไฟหน้านี่ก็เป็น แอล อี ดี ไฟเลี้ยวก็เป็น แอล อี ดี นะครับอ่า แล้วผมชอบในส่วนของไฟท้ายมาดูที่ไฟท้ายครับไฟท้ายเท่มากเพราะว่าด้วยความสปอร์ต รถสปอร์ตเขามักจะแต่งโดยการซ่อนไฟเลี้ยวนะครับแต่สังเกตว่าเอ้ยทำไมไม่เห็นไฟเลี้ยวรถเดิมไม่มีไฟเลี้ยวหรอเพราะเขาเป็นไฟเลี้ยวแบบ built-in อ่าเห็นนะไฟเลี้ยวจะเป็น built-in อยู่ในไฟท้ายเลยเนี่ยเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวจะเป็นแบบนี้พอเราปิดไฟเลี้ยวปุ๊บ ไฟเลี้ยวหายไปเลยเพราะมันเป็นก้อนเดียวอยู่ในข้างในนะครับเวลาเรากำเบรก ก็จะสว่างขึ้นมาอย่างนี้แล้วผมชอบอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของ Lambretta นะครับคือทุกโลโก้ส่วนใหญ่เขาจะมีโลโก้คำว่า Lambretta ไหมเนี่ย Lambretta ถ้ามาดูที่ท่อฝั่งนี้นะครับ ตรงปลายท่อก็จะมี Lambretta เหมือนกันมาดูที่บนเบาะนี่ก็จะมีปักได้นะครับคำว่า Lambretta ปลายแฮนด์ก็มี Lambretta นะครับ แล้วก็กระจก Lambretta นะครับด้านหน้าไฟหน้ามี Lambretta นะครับแล้วก็ Lambretta ในอะไหล่ชิ้นส่วนหลายๆอย่างเนี่ยหลายๆ part อ่ะเขาจะ เก็บความเป็นเขาเรียกว่ามีการสลักคำว่า Lambretta แม้กระทั่งใต้เบาะถ้าเราเปิดขึ้นมาดูเราก็จะเห็นโลโก้ Lambretta แบบเต็มไปหมดนะนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเอกลักษณ์ของ Lambretta นะครับมาดูเกจคอนโซลฝั่งนี้นะครับจะเหมือนในตัว เอ็กซ์ สามร้อย เลยคือเป็นตัวที่เติมน้ำหล่อเย็นนะครับไม่ต้องกลัวคนแกล้งเพราะว่าตัวนี้ต้องเปิดด้วยระบบไฟฟ้าต้องมีกุญแจนะถึงจะเปิดได้แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี ซี สามารถจะเสียบชาร์จมือถืออะไรก็ว่านไปนะครับแต่ตรงนี้จะเก็บของไม่ได้นะเพราะว่าเป็นช่องที่ อาจจะเล็กนิดนึงเก็บมือถืออะไรไม่ได้เพราะว่าหลักๆผมว่า point หลักคือเอาไว้สำหรับเติมหรือว่าเช็คน้ำหล่อเย็นแหละแล้วก็มี ยู เอส บี ซี เข้ามาด้วยมาดูด้านบนนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ก็ใช้คำว่ายกของในตัว X สามร้อย มาเลย ด้านบนจะเป็นอนาล็อก ด้านล่างจะเป็นดิจิตอลนะครับ ก็บอกแบบครบชัดเจน ความเร็วดิจิตอล ความร้อนน้ำหล่อเย็นนะครับ อุณหภูมิน้ำหล่อเย็น รวมถึงเกจน้ำมันนะครับ นาฬิกา แบตเตอรี่ จับทริปอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ข้างบนจะเป็นส่วนของวัดรอบ แล้วก็ไฟ warning ต่างๆ ก็จะเห็นเด่นชัดเจนนะ ไฟ engine ไฟ เอ บี เอส อันนี้เปิดไฟสูงอยู่นะครับ แล้วก็ไฟแรงดันน้ำมันเครื่องนี้ผมดับเครื่องอยู่มันเลยโชว์หลายตัวเยอะไปหน่อยนะครับ พอเราสตาร์ท เห็นไหมไฟเครื่องยนต์ แล้วพอแรงดันมันมาปุ๊บ ตัวไฟแรงดันก็จะหายไป มาดูในส่วนของประกับแฮนด์นะครับ ฝั่งนี้ อันนี้ก็จะเป็นไฟฉุกเฉิน พอเปิดปุ๊บ ไฟฉุกเฉินก็จะเปิดออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนของตัวโหมดคำว่าโหมดคืออะไรฮะถ้ามาดูที่บริเวณนี้ เพราะผมกดโหมดเนี่ย จากตัวจับทริปเห็นไหมอันนี้คือ total trip ทั้งหมด รถคันนี้ตอนนี้ไมล์สองโลนะครับ แล้วพอจับทริปอ่า นี่คือทริปก็จะเป็น สองจุดสาม โล เราสามารถเคลียร์ทริปได้ กดโหมดค้าง มันก็จะกลายเป็นศูนย์อ่ะกลับมากดอีกทีจะกลายเป็นสองนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี่จะเป็นปุ่ม start อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม start นะครับกำเบรก start เหมือนรถ automatic ปกตินะครับ มาดูที่ฝั่งซ้ายอันนี้ก็จะเป็นไฟ park นะครับ คือกดปุ๊บ จะเป็นไฟสูงแบบแท็บแท็บแท็บไฟนะครับ หรือจะเปิดค้างเลยแล้วก็เลื่อนมาทางขวานะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของไฟเลี้ยว เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ยกเลิก กดตรงกลาง อันนี้คือแตร อ่า แตรดังชัดเจนเลย ข้อสังเกตนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าในตัว X สองร้อย เนี่ย มิติรถอะไรหลายอย่างเนี่ย ใกล้เคียงกับตัว X สามร้อย เลย เพราะว่าถ้าจากที่ดูเนี่ย part หลายชิ้น ใช้คำว่าใช้ร่วมกับตัว X สามร้อย ในรุ่นพี่ได้เลย ข้อดีก็คือไม่ว่าจะเป็นของแต่ง after market หรือแม้กระทั่งอะไหล่อะไรหลายชิ้น มันสามารถแชร์ ต้องย้ำเขาในบางชิ้นนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วกันที่สามารถแชร์กันได้ระหว่าง X สองร้อย กับ X สามร้อย เพราะฉะนั้นก็สำหรับคนที่บอกว่าเอออันนั้นอันนี้ขับ X สามร้อย อยู่มาซื้อ X สองร้อย เพิ่มเติมอะไหล่เราใช้ร่วมกันได้ข้อดีคืออะไหล่หาง่ายแน่นอนในส่วนของอนาคตนะครับรวมถึงของแต่งด้วย เราพูดขนาดนี้แล้วเราไปลองกันเลยดีกว่า
ไปเดี๋ยวไปลองขี่กันเลยแล้วกันนะครับ กุญแจเราพกไว้ในกระเป๋าเดียว มาถึงเราก็บิดได้เลย บิดสวิตช์นะครับ ไม่ต้องบิดกุญแจ แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ อ่าอันนี้อัตราเร่งมันก็เอาโอเคอยู่นะ ก็ในสไตล์พิกัด สองร้อยซีซีนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าซีซีก็ประมาณนี้นะครับ แต่โอเคถ้าเกิดไปจำภาพใน X สามร้อย เนี่ย กับ body เดียวกัน อันนั้นจะแบบ X สามร้อย ก็จะได้กำลังที่ เอาจริงอันนั้นผมว่าแรงเกินหน้าตานะครับ X สองร้อย เนี่ยคือปกตินะ คือโดยสไตล์ผมว่าดูจากรูปทรงที่แบบเป็นสไตล์พรีเมียมอิตาลี scooter เนี่ย มันก็จะเป็นสไตล์แบบเออ ขับมาแบบเรื่อยๆนะครับ เน้นแบบใช้งานทั่วไป แต่พอเป็น X สามร้อย นั่นแรงเลย แต่อย่างที่บอกว่าพอในโจทย์คนที่บอกต้องการความแบบเออ ฟังก์ชันใช้งานทั่วไปเครื่องเล็กลงมา มันก็ได้ความประหยัดน้ำมันขึ้นมา ตัวนี้ก็เป็นตัวเริ่มต้นที่ดีนะ กับราคาที่มัน soft ลงมาด้วยแหละว่าตามจริงนะครับ แต่ได้หน้าตาทุกอย่างคือเหมือนกับ X สามร้อย เลยเนี่ยประมาณ เจ็ดแปดสิบ นะครับ เบรกหน้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เอ บี เอส มันเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ เบรกแบบดืดๆๆๆคือผมว่า ด้วยโช้คด้วยแหละที่ character โช้คเขาสปอร์ตนะครับ เวลาอาการปกติใน scooter ที่ผมเบรกอะ มักจะเจออาการที่มันแบบโอ้โหเหมือนโช้คหน้ามันยุบเร็วเกินไป แล้วมันมีการเหมือนจะโยนไปข้างหน้าจัดนะครับ แต่ด้วย character ของซีรีส์ X นะตั้งแต่ X สามร้อย X สองร้อย ตัวนี้ ก็จะได้เรื่อง feel โช้คที่เขาจะเป็นรถออกแนวแบบสไตล์สปอร์ตหน่อยมันเลยทำให้รู้สึกว่า เวลาเบรกหนักๆเมื่อกี้เห็นไหมเจ็ดแปดสิบผมกำเบรกหน้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช้เบรกหลังเลยนะครับ มันก็มีอาการที่แบบ เออยางหอนขึ้นมาแล้วนะ แต่ อาการรถผมว่าน้อยนะ ถ้าเทียบกับสไตล์รถโช้คแบบนิ่มๆน่ะ เดี๋ยวลอง top speed กันนะว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ จังหวะรถโล่งๆ เดี๋ยวรอรถโล่งๆก่อน
อันนี้จะเป็นจังหวะที่กำลังขึ้นสะพานนะครับ ความเร็วก็ยังคงขึ้นต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ แต่ต้องบอกนิดนึงว่าถ้านั่งการขับขี่ผมเนี่ย ถ้าสังเกตดูที่เงาที่ถนนเนี่ย ผมเหมือนก้มคอลงมานิดนึงนะครับ เพราะอยากให้เห็นในส่วนของเรือนไมล์ ไม่ได้หมอบแบบให้มันลู่ลมอะไรขนาดนั้นนะครับ ยังรู้สึกได้ถึงลมปะทะเข้าที่หน้าอก เข้าที่หมวกกันน็อกรวมถึงตัวศอกนะครับ เอาว่าลมปะทะเข้าทั้งตัวเลยดีกว่า แต่ก็ด้วยโจทย์แหละ คือถ้าจะหมอบมากกว่านี้ ถ้านั่งผมว่ามันจะแปลกๆเลยนะครับ เพราะว่าด้วยความที่เป็น premium scooter ถ้านั่งเขาจะออกแนวแบบขับเรื่อยๆ ชิลๆมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อีกจุดหนึ่งคือรถคันนี้เพิ่งวิ่งแค่ สอง กิโลเมตรนะครับ เพิ่ง พี ดี ไอ มาแล้วก็ส่งมาให้ผมทำคอนเทนต์รีวิวเลย บอกตามตรงว่ารอบผมมีความรู้สึกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ น่าจะไปได้มากกว่านี้ถ้าผมหมอบกว่านี้ กับถ้ารถพ้น run-in แล้ว คือพวกลูกสูบแหวนอะไรหลายอย่างมันจะมีเรื่อง run-in นะครับ และโดยเฉพาะ scooter เนี่ย ระบบ ซี วี ที สายพาน มันต้องมี run-in ด้วย ถ้าทุกอย่างเข้าที่แล้วแล้วหมอบดีๆ ผมว่าความเร็วมันไหลได้อีกนะ เพราะเมื่อกี้ผมรู้สึกว่ามันยังไปได้อีก และแน่นอนว่าการมาของ New X สองร้อย ถือว่าเป็นการเอาใจ New Entry กับราคาที่ friendly มากยิ่งขึ้น ด้วยราคาเปิดตัวแนะนำอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ราคานี้เป็นโปรโมชั่นเฉพาะตอนเปิดตัวตั้งแต่วันนี้ถึง สิบเอ็ด ธันวา สองห้าหกหก เท่านั้นนะ โดยหลังจากนี้หลังวันที่ สิบสอง ธันวา สองห้าหกหก จะเป็นราคาปกติที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท เรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวกับราคาที่ shock price ที่เปิดโอกาสให้เหล่าสาวก Lambretta หรือคนที่หลงไหลในตำนานของ Lambretta ได้มาครอบครองกันไว้สักคันหนึ่ง หรือจะเอาหกคันเลยก็ได้นะ หรือใครที่กำลังมองหา scooter modern คลาสสิกที่มีสไตล์เป็นเอกลักษณ์แถมยังเป็นแบรนด์ scooter ระดับตำนานจากอิตาลี บอกได้เลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาด ควรที่จะมีไว้ในครอบครอง เพราะแน่นอนว่า New X สองร้อย คันนี้จะเป็นอีกหนึ่งผลงานที่อยู่เหนือกาลเวลา ซึ่งในสไตล์ของ scooter แบบนี้ตั้งแต่ เจ็ดสิบ กว่าปีที่แล้ว ยันปัจจุบันก็ยังดูสวยกว่าอยู่เหนือกาลเวลาจริงๆ ใครจะรู้ล่ะ อนาคตรถไฟฟ้าเข้ามาแทนที่รถน้ำมัน Lambretta
รุ่นนี้อาจจะเป็นตัวที่คนเขาเก็บกันก็ได้ และที่สำคัญมีข้อเสนอสุดคุ้มนะครับ เมื่อจองรถ New X สองร้อย ผ่านเว็บไซต์ booking dot lambretta dot co dot th ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับข้อเสนอเดียวกับงาน Motor Expo ซึ่งมีสิทธิพิเศษมูลค่ามากกว่า เก้าพัน บาท ประกอบไปด้วยฟรี voucher มูลค่า ห้าพัน บาท ฟรีจดทะเบียนและพรบมูลค่า หนึ่งพัน บาท ฟรีประกันภัยรถหาย หนึ่ง ปีมูลค่า สามพัน บาท เฉพาะไฟแนนซ์ที่ร่วมรายการนะ ใครสนใจสามารถติดต่อตัวแทนจำหน่าย Lambretta ทุกสาขาทั่วประเทศได้เลย วันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณนะครับ และยังไงเจอกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีครับ